สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันอีกครั้งทาง Up Comment นะครับวันนี้เราจะมาฟังความเห็นชาวมาเลเซียว่าเขามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโครงการคลองไทยสำหรับที่มาของความเห็นนะครับเอามาจากช่อง เอ พี เอช ดี Channel นะครับซึ่งเป็นของประเทศมาเลเซียลิงก์ต้นทางเดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับตรงช่องคำอธิบายนะครับโดย Channel นี้นะครับได้เขียนถึงโครงการคลองไทยไว้ดังนี้นะครับโครงการเมกะโปรเจกต์คลองกระเขายังเรียกว่าคลองกระนะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซียและอาเซียนความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจความขัดแย้งและความเป็นปริปักษ์เป็นหนึ่งในสิ่งที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นหากมีการพัฒนาโครงการขนาดใหญ่ในคลองกะความจริงโครงการนี้ได้รับการแนะนำตั้งแต่สามร้อยปีที่แล้วแต่ในเวลานั้นอารยธรรมของมนุษย์ยังไม่มีความสามารถทางเทคโนโลยีในการสร้างคลองนี้แม้ว่าหลังจากนั้นชาวอังกฤษดูเหมือนจะสนใจที่จะดำเนินการก่อสร้างนี้ต่อไปแต่ในที่สุดพวกเขาก็ต้องคัดค้านเพราะต้องการปกป้องผลประโยชน์ของสิงคโปร์ซึ่งขณะนั้นอยู่ภายใต้การยึดครองของอังกฤษคลองกระเป็นโครงการที่เชื่อมมหาสมุทรอินเดียกับทะเลจีนใต้ผ่านคลองเทียมระยะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบห้ากิโลเมตรที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยดังนั้นเรือจึงไม่จำเป็นต้องผ่านช่องแคบมะละกาอีกต่อไปและสามารถประหยัดได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรอย่างไรก็ตามหากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับทางตอนใต้ของมะละกาและผลกระทบต่อท่าเรือในน่านน้ำในช่องแคบนี้ในความเป็นจริงยังมีคลองอีกสองแห่งที่สร้างขึ้นเพื่อลดระยะการเดินทางคลองสุเอซซึ่งเชื่อมระหว่างทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลแดงรวมทั้งคลองปานามาในอเมริกาใต้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำประเทศไทยได้เริ่มต้นการรับรู้โดยบุคคลที่มีอิทธิพลบางคนในประเทศไทยเริ่มชักชวนให้นายกรัฐมนตรีของไทยดำเนินโครงการนี้ต่อไปซึ่งคาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านริงกิตครับนั่นก็เป็นคำอธิบายนะครับที่ทาง Channel ได้เขียนคำอธิบายเกี่ยวกับคลองไทยเอาไว้แต่ก่อนจะไปฟังคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียนะครับขอออกตัวไว้นิดนึงนะครับหลังจากที่ผมได้อ่านคอมเมนต์ของชาวมาเลเซียโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซึ่งบางคอมเมนต์อาจจะฟังดูแล้วอาจจะทำให้เกิดความไม่พอใจได้นะครับก็อยากจะแนะนำว่าให้ฟังเพื่อเป็นการรู้ข่าวรู้เรานะครับและฟังเพื่อการศึกษานะครับโอเคเรามาฟังคอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าภาคใต้ของประเทศไทยสงขลามาเล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สตูลมาเล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปัตตานีมาเล แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยะลามาเล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นราธิวาสมาเล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยินดีต้อนรับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ช่องนี้ควรพัฒนาคำทักทายจากอินโด คอมเมนต์ต่อไปครับ มาเลเซียสามารถกลับไปยังดินแดนที่ถูกครอบครองโดยประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับก็เป็นทำนองเดียวกันกับคอมเมนต์ที่แล้วนะครับ มาเลเซียสามารถได้ดินแดนที่เสียไป คอมเมนต์ต่อไปครับ มาเลเซียเป็นจุดยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของสิงคโปร์ที่เราได้ประโยชน์ ถ้าไทยสร้างคลองกระเราจะได้ประโยชน์ ดินแดนที่โชคดีคือมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปครับ ประเทศแรกที่เสียประโยชน์คือสิงคโปร์ซึ่งเสียเปรียบมาก เพราะว่าพวกเขาจะไม่หยุดที่ท่าเรือสิงคโปร์อีกต่อไป ครับระหว่างทางคอมเมนต์เนี่ยครับก็มีดราม่าเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ เมื่อมีผู้ใช้ท่านหนึ่ง บอกให้บล็อกความเห็นของคนคนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคนมาตอบเป็นจำนวนมาก ก็น่าจะเป็นความเห็นที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แล้วก็ทางแอดมินคงบล็อกความเห็นนี้ไปเรียบร้อยแล้ว ผมเลยหาไม่เจอนะครับ โอเค มาฟังคอมเมนต์กันต่อไป คลองกระเป็นแนวความคิดเทพนิยายของรัฐบาลไทย ในความเป็นจริง มันไม่สามารถเป็นจริงได้ด้วยซ้ำเป็นเหมือนแนวคิดที่จะสร้างสะพานเชื่อมคาบสมุทร เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้น การประเมินเบื้องต้นของโครงการนี้ยังบอกได้ว่ามีราคาแพงเทียบเท่ากับ จี ดี พี ของไทยเกือบทั้งปี ลองนึกดูว่ารัฐบาลไทยจะต้องใช้หนี้ทั้งหมดกี่ร้อยปีในการชำระหนี้เหล่านั้น มีเรือกี่ลำที่สามารถผ่านและมีส่วนช่วยในการผลิตของคลองนี้ทุกวัน ความจุรายวันของช่องแคบมะละกาคือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลำที่จอดทอดสมอ นั่นคือถ้าไม่มีปัญหาในกรณีเศรษฐกิจถดถอยนะ ดังนั้นมาเลเซียไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความคิดนี้ของสื่อไทย คอมเมนต์ต่อไปครับ ทางใต้ของประเทศไทยเดิมอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านมาลายู พวกเขานับถือศาสนาอิสลาม พูดภาษามาลายูและชนชาติมาลายู รัฐเหล่านี้ถูกแยกออกจากมาเลเซียตามความประสงค์ของอังกฤษและสยามในช่วงยุคอาณานิคม เขาไม่ต้องการให้ภาคใต้ของประเทศไทยตกอยู่ในความวุ่นวายจนถึงทุกวันนี้ ครับสำหรับคอมเมนต์นี้โดยส่วนตัวแอดมินนะครับ ก็ชั่งใจอยู่นานว่าจะแปลคอมเมนต์นี้ดีหรือเปล่านะครับ แต่ก็ตัดสินใจพูดลงมาในคลิปนะครับ เพื่อให้เห็นทัศนคติของชาวมาเลเซียนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือชาวมาเลเซียเรียกคนไทยว่าสยามบ่อยครั้งมากนะครับ มากันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ วาทกรรมนี้มีมานานหลายร้อยปี แต่ไม่เคยปรากฏให้เห็น หากรู้เรื่องนี้จะส่งผลกระทบใหญ่หลวง ความทุกข์ที่สุดคือสิงคโปร์ และแน่นอนประเทศที่ผ่านช่องแคบมาลาการวมทั้งมาเลเซียและอินโดนีเซีย ลองนึกดูว่าเรือจากตะวันตกจากยุโรปตะวันออกกลางที่ต้องการไปทางตะวันออก เวียดนาม ไต้หวัน จีน ญี่ปุ่น หรือไม่เช่นนั้นจะเลือกผ่านคลองกระแทนที่จะผ่านช่องแคบมาลากา แน่นอนว่าต้องคำนึงถึงเวลาและประหยัดน้ำมันมากขึ้น ผลกระทบมากที่สุดคือสิงคโปร์และมาเล แต่อินโดนีเซียจะได้รับผลกระทบเช่นกัน สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีขนาดเล็กเกินไปที่จะประท้วงและยอมจำนนได้เท่านั้น ฉันรู้สึกว่าท่าเรือในสิงคโปร์และท่าเรือทางตะวันตกของมาเลเซียจะตาย เพราะมาเลและสิงคโปร์ไม่ใช่ประเทศหมู่เกาะแบบอินโดนีเซีย โชคดีที่สุดคือไทยและจีนตอนใต้ซึ่งจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและจะเปลี่ยนความคิดของพวกเขาให้เป็นอิสระ แต่มีความเป็นไปได้ที่อินโดนีเซียจะสร้างท่าเรือระหว่างประเทศแห่งใหม่ คอมเมนต์ต่อไปครับ สิงคโปร์และอินโดนีเซียจะคัดค้านทุกอย่างอย่างแน่นอน มาเลเซียมีเพียงการจับตาดูพฤติกรรมของเพื่อนบ้านที่แสนละโมบตั้งแต่แรก หากเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ รัฐต่างๆ เช่นกลันตัน ตรังกานู และปินัง ควรเตรียมพร้อมให้ดีขึ้น ครับสำหรับความคิดเห็นในนี้นะครับ ขอสารภาพตามตรงว่าไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าทำไมรัฐต่างๆต้องเตรียมพร้อมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความรู้สามารถเขียนไว้ตรงใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ รัฐบาลไทยจะไม่แยกภาคใต้ออกจากทะเล เพราะกลัวว่าจะง่ายสำหรับผู้แบ่งแยกดินแดน และจะต่อต้านการปกครองของกรุงเทพ แต่ถ้าไทยทำแบบเดียวกับที่มาเลเซียก็มีทางเลือกอื่น โดยการสร้างคลองเดียวกันเหนือชายแดนมาเลเซีย เป็นการตอบโต้ทางเศรษฐกิจ เรือจะผ่านเส้นทางคลองมาเลเซียด้วย มาเลเซียสามารถสร้างท่ามาเลเซียสามารถสร้างท่าเรือขนาดใหญ่ได้ทั้งในรัฐเคดา เประ หรือกลันตัน ท่าเรือสิงคโปร์ ความแออัดจะลดลงอย่างมาก ผลกระทบทางเศรษฐกิจและห่วงโซ่จะทำให้สิงคโปร์สูญเสียเงินหลายหมื่นล้านต่อปี มาเลเซียไม่ต้องกังวลแค่ลงทุนหลายพันล้านริงกิตเพื่อสร้างคลองมาเลเซีย แล้วกลับมาราว ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการสูญเสียรายได้ของสิงคโปร์ นั่นหมายความว่ามาเลเซียจะได้รับผลกำไรทางเศรษฐกิจปีละหลายพันล้านริงกิต ขุดดินและทรายเพื่อป้องกันน้ำท่วมริมคลอง ฉลาดไหม สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับก็คือถ้าประเทศไทยขุดคลองนะครับ เขามีไอเดียเสนอว่าก็จะขุดคลองมาเลเซียด้วยนะครับ เพื่อแบ่งปันรายได้จากประเทศสิงคโปร์ครับ มาที่ความเห็นต่อไปครับ อะไรคือความหมายของจีนที่เป็นผู้รับเหมารายใหญ่สำหรับโครงการคลองกระ โครงการนี้สร้างขึ้นบนพื้นฐานเห็นได้ชัดว่าเป็นหนึ่งในทางลัดสู่ทะเลจีนใต้และมหาสมุทรอินเดีย สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจของประเทศที่ก่อตั้งโดยจีนและประเทศที่ทรยศในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เส้นทางกองทัพเรือจีนไปยังฐานทัพเรือจีนบนเกาะอันดามันศรีลังกา ปากีสถาน เราทราบดีว่าเงินทุนสำหรับโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีน ประเทศไทยเท่านั้นที่ใช้โอกาสนี้โดยมีกำไรจากเส้นทางเดินเรือ แม้ว่าเราจะรู้ว่าประเทศไทยเป็นผู้ซื้อจากจีน ในวงเล็บรถถังและอื่นๆ ความเห็นต่อไปครับ ฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะสร้างมันขึ้นมา เพราะว่า หนึ่ง การเงินที่แพงเกินไป สอง ทางการเมืองไม่คุ้ม ครับและนั่นก็เป็นความเห็นของชาวมาเลเซียที่มีต่อโครงการคลองไทยนะครับ ฟังเพื่อความบันเทิงและให้เห็นถึงทัศนคติของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ถึงแม้ว่าบางคอมเมนต์อาจจะฟังแล้วเกิดอาการหัวร้อนบ้าง ขอขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆจากช่อง Up Comment สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ